สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป.6 ทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับครู SomChanis เรียนคณิตกับครูส้มนะคะ กับในช่วงติวสอบเข้าม.1 ค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ใน EP 2 แล้วนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับเศษส่วนซ้อนนั่นเองหูเจอหน้าตาแบบนี้นักเรียนจะแก้ปัญหาอย่างไร เดี๋ยวไปลุยกันเลยค่ะ สำหรับในข้อนี้นะคะ วิธีการแก้ปัญหาเริ่มจากตัวล่างสุดเลยค่ะ ตัวส่วนตรงนี้นักเรียนต้องจัดการมันก่อน เรามี1ลบเศษ4ส่วน5ใช่ไหมคะ หลายๆคนงง เอ๊ะ ลบกันยังไง นักเรียนคะวิธีการดูง่ายมาก เรามี1ส่วน1อย่างนี้ก็ได้ค่ะ เวลาลบกันของเศษส่วนเราต้องทำส่วนให้เท่ากันถูกต้องไหมคะ ดังนั้นทำส่วนให้เป็น5เหมือนกัน ก็คูณ5ทั้งบนและล่าง ก็จะกลายเป็น5ส่วน5ลบ4ส่วน5หรือใครเข้าใจหลักการเนี่ย จริงๆแล้วเราเจอ1อยากเปลี่ยน1ให้เป็นเศษส่วนใช่ไหมคะ อยากให้ส่วนเป็น5ก็ได้5ส่วน5เลย เพราะว่า5ส่วน5ตัดกันเนี่ยก็เท่ากับ1นั่นเองเนาะ ก็จะได้ไม่ต้องมานั่งเขียนต่อนะคะ ได้เซฟเวลาในการทำโจทย์ไปได้อีก5ส่วน5ลบ4ส่วน5คิดเลขออกมาเลยค่ะ นักเรียนก็จะได้สีน้ำเงินเป็นเศษ1ส่วน5ดังนั้นก้อนน้ำเงินข้างล่างมีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน5นั่นเอง ไม่ยากเลยนะคะ คราวนี้ต่อไปเราก็จะกลายเป็นก้อนที่2นะคะ เดี๋ยวครูส้มจะใช้สีแดง นักเรียนคะ ก้อนต่อไปก็หน้าตาเป็นแบบนี้นั่นเอง ชืด หลายคนมองยังไม่ออกนะคะ เดี๋ยวครูส้มจะช่วย จริงๆเขาก็คือ1บวก3ส่วนด้วยเศษ1ส่วน5นั่นเอง เจอแบบนี้ เอ้า หน้าตาจริงๆ1ส่วน5ก็คือเมื่อสักครู่ที่เราทำมาเนาะ เจอหน้าตาแบบนี้อีกแล้ว เอ๊ะ คุ้นๆจังเลย มันก็คือเรื่องเศษส่วนซ้อนนั่นเอง หลักการคิดก็ง่ายมาก เคยสอนเทคนิคไปแล้วนะคะ ให้ใช้ไกลคูณไกลส่วนใกล้คูณใกล้ได้เลย ก็จะได้หน้าตาใหม่เป็นแบบนี้ค่ะ กลายเป็น1บวกกับ3คูณ5แล้วก็ส่วนด้วย1นั่นเอง ซึ่งเราจะไม่เขียนเนาะ ส่วน1ใครๆก็รู้อยู่แล้ว คิดเลขออกมาค่ะ เลยได้เป็น1บวก15 เพราะฉะนั้นก้อนสีแดงทั้งก้อนที่ครูส้มวงอยู่นะ สุดท้ายจะได้เท่ากับ16นั่นเองค่ะ ก้อนสีแดงตอนนี้เท่ากับ 16เพราะฉะนั้น เขียนให้ดูง่ายๆค่ะ ก้อนต่อไปที่ต้องทำต่อครูส้มจะใช้สีเขียวละกันเนาะนักเรียนสังเกตก้อนต่อไปก็จะต้องเป็นก้อนทั้งหมดของตรงนี้ โอ้หลายคนก็โอ้ครูส้มตาลายจังเลยนี่มาลองดูกันดีกว่าเดี๋ยวครูส้มจะเขียนให้เห็นภาพชัดเจนนะคะจริงๆก้อนนี้ก็คือ1ลบกับ2ส่วนกับ16ที่เราคิดมาแล้วนั่นเองนะคะนักเรียนอาจจะตัดทอนเลขก่อนก็ได้เนาะเพราะว่าบางคนรู้ว่า2ส่วน16นี่มันตัดทอนได้ค่ะครูเหลือเป็น1ลบตัดทอนชืบเอาแม่2ตัดค่ะ2 1 2 2 8 16ได้เป็นเศษ1ส่วน8จากนั้นอุ๊ยเจอ1อีกแล้วง่ายมากเลยอยากเปลี่ยน1ให้เป็นใครเนี่ย ง่ายมากๆอยากเปลี่ยน1ให้เป็น8ใช่ไหมก็กลายเป็น8ส่วน8ได้เลยค่ะ8ส่วน8ลบ1ส่วน8ก็จะได้เท่ากับ7ส่วน8นั่นเองเพราะฉะนั้นตอนนี้ก้อนสีเขียวที่เราทำมานะมีค่าเท่ากับ7ส่วน8ค่ะ จากนั้นไปทำกันต่อเหลือก้อนสุดท้ายแล้วค่ะครูส้มจะใช้เป็นอีกสีหนึ่งเนาะนักเรียนจะได้เห็นชัดๆก้อนนี้เลยค่ะ ปึ๊บนี่ มองไม่ออกครูส้มจะเขียนให้ดูใหม่นะคะก็คือ1บวกกับ1ส่วน7ส่วน8นั่นเองโอ้เจอแบบนี้เศษส่วนซ้อนอีกแล้วโอ้ยง่ายมากเรารู้หลักการแล้วเอาไกลคูณไกลส่วนใกล้คูณใกล้นะคะก็จะได้คำตอบเป็น1บวกกับ1คูณ8ก็คือ8ส่วน7นั่นเองจากนั้นจะเสร็จแล้วค่ะอีกนิดเดียวเด็กๆเห็นไหมเอ่ยว่าเรามี1บวกกับ8ส่วน7 1เนี่ยแปลงร่างให้มีส่วนเป็น7ได้ไหมได้ค่ะก็คือ7ส่วน7นั่นเอง7ส่วน7บวกกับ8ส่วน7มาคิดเลขกันนิดนึงค่ะบวกกันได้แล้วเพราะว่าส่วนเท่ากันดังนั้นก็เอาข้างบนมาบวกกันนะคะกลายเป็น15ส่วน7นั่นเองเพราะฉะนั้นคำตอบสุดท้ายก็คือ15ส่วน7ตอบข้อ งองูนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับแนวข้อสอบเข้าม.1 ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะหากใครมีข้อสงสัยมีข้อคำถามแอบสอบถามครูส้มได้เลยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย